เด้อปู่เด้องวดนี้เด้อปู่วันที่1สิง1กันยานี่ปู่ขอเด้อปู่เด้อให้โชค
ฉีดวัคซีนมา
<laughs> ให้ถึกเด้อปู่เด้อขอโชคคักๆเด้อปู่เด้อ
เป็นหางหางใส่หางยังล่ะ
เลขหยังเลขหยังมายังปู่ให้หยัง
อาจารย์มันล่มเป่าขาดบอก
เลขหยังรอลุ้นเด้อปู่เด้อขอคักๆงวดวันที่1กันยาปู่
คิดว่าอย่างนี้
เพิ่นได้โชคเพิ่นจิล่ำให้นี่เนาะ จิมาล่ำบูชาโลดผลหมากรากไม้กะจิมาบูชาปู่ ขอเด้อปู่เด้อ ขอโชคคักๆนี่ล่ะ3ตัวตรงๆเมื่อนี่วันที่1กันยาปู่ มายังมายัง
มาเดี๋ยวอาจารย์จะว่าจักเลขหยัง
เลขหยังวันที่นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนลูก
โอ้ย
080ซะเนาะ
ออกมาแล้วนั่น
มันเป็นเลขหยังล่ะอาจารย์
08หยังเนาะนี่เนาะ08หยัง
ศูนย์เอาไฟฉายเห็นครึ่งเดียวไหม
มัน เห็นตัวใดอาจารย์
เอา
08หยังล่ะอาจารย์
โอ้ย08หยังนี่ฮะ08หยังวะ
ศูนย์บ่
08หยังเนาะนี่เนาะ
ไม่สุดเลย
เมื่อยสุดแล้วเด้นี่เนาะ
ปูเอ้ย ปูอย่าไปอย่าบังขอชัด
08เฮาก็บ่ฮู้ชัดเฮาก็เอา85นั้นมาใส่เป็น085ซะ085 580
ๆตัวนั้นก็ชัดไหมเนาะ
นี่บ่อันนั้น58อันนี้80 580ไป
ไป
เอาเบิ่งเอาเองเนาะ580เนาะ
เดี๋ยวต่าง
580นี่ปู580รวยเงินล้าน580เด้อปูเด้อให้อีหลีเนาะ580เอ้า
ตัวนี้บ่ชัดเนาะ
580ไปตัดซื้อเอา80 85
เดี๋ยวมันพอ0 080
080ก็ได้เด้อเนาะ
080 0ตัวไต
ไตมันไม่เป็นศูนย์เนาะมันหล่อนบ่อาจารย์
มันล่อนหายไปนี่
ลมเป่าเหรอวะ
ล่มเป่านี่
6นี่หยัง
เป็นปัญหาเลย
ได้เป็นปัญหา
ทายไปพิจารณาอีก ชัดเจนนะปูเด้อ
มาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปกันแป๊บนึง
แล้วได้งวดละเป็นแสนเนาะ
โชคโชคเด้อปูเด้อให้โชคโชคเด้อปูเด้อขอโชคเงินแสนขอโชคเงินล้านปู
มารับอยู่นี่มานั่งเบิ่งโอ้ยมันยังเออนั่นน่ะ
รวยรวยรวย
ได้งวดละเป็นแสนเนาะ เรามารับหลายเที่ยวเดี๋ยวนี้เราก็จะมารับอีก
นี่เพิ่นมาจุดธูปแล้วเนี่ยทั้งสองผัวเมียเพิ่นนี่ นี่เพิ่นจุดได้แล้วนี่
เพิ่นสิไปนำหาแปดผัวก็หาแปดเมียก็หาแปด
เนาะคนคือที่นำค่ะ อาจารย์ชัดๆอาจารย์ซองชัด
เนาะอาจารย์ชัดปะ กล้องชัด
แต่ว่าซื้อเลขเนี่ยบ่กลับมันตับ
มันหายตรงนั้นเลขศูนย์
โชคโชคปู่ให้โชคเด้องวดนี้ปู่
เอามาล่ำมวนๆกันก่อน ยาง
ขอบารมีปู่เปิดโชคเงินแสนเปิดโชคเงินล้าน ให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยเถอะปู่
80นะอาจารย์
580โอเคลงมติกัน580
โชคโชคโชค580เนาะเอา
ได้ล่ำแท้ละ
ชัดแจ้งชัดเจนเนาะ
ได้ล้ำแท้ละ
งั้น
เจ้าได้ฟ้อนแท้ๆละงั้นเนี่ย
เห็นบ่เป็นกะที่ล่ำให้ปูเอ้ย
ไปซ่อมให้กันนี่ว่าวันที่หนึ่งกัน
เออซ่อมซะไปซ่อมล้ำ
กลับไปซ้อมล่ำจากนี่ถึงวันที่หนึ่งนี่
เออซ่อมเลย
โน่เขย่า ไอ้นายอยากเขย่า
เออ
ล่ำบ่เป็นว่าที่ได้ซ้อม
เว้ย
นี่เขย่า
เดี๋ยว
ยาวยาว
เขย่ากุมาร
ยาวยาว
อาจารย์
เสียงออกมากุมารออกตัวไหน
ตัวไหนเร็วเร็วตัวไหนลูก
เสียงเร็ว มามามาเอาหนึ่งตัวเอาหนึ่งไม้หนึ่งไม้ เอาหนึ่งไม้
เอาหนึ่งไม้ลูกเขย่าเขย่าให้ออก
เขย่า
อย่าไปหยุดดิอย่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันออก
น้องเอา
เออนั่นแหละ ตัวไหนมันออกสี่อันตัวไหนเอาไหม
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาไหมให้อันเดียวเอาออกอันเดียว
เขย่าเขย่าอันเดียวพอลูก ยกใส่หัว
เอา
ยกใส่หัว
เอา
ค่อยๆเขย่าให้ออกมา
เอาแบบนอนนี่
เขย่า
นอนนิดนึงเออ
เออ มามามา ขอปู่
ขอปูครับปู
ขยับไปเรื่อย ถ้ามันเดออกมาแล้วอย่าไปหยุด
แรงอีกแรงอีกแรงอีก
แรงแรงอีกหน่อยนึง
แรงอีก
แรงอีกหน่อยนึงลูก
เออนั่นน่ะเขย่าแบบนั้นน่ะเดี๋ยวมันออกแล้ว
เอา
อะไรลูก
เอามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
ขออีกเอา มาปู่
มาเร็ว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 
ตัวนี้
เออแทงลงแทงลงไปเรื่อย
แทงลูก
เปิดเลย
มาแล้ว
เออ
มายัง
ขยับไปอย่าหยุดสิ
เอาอย่าเขย่าอย่าหยุด
ขยาวอย่าหยุด
อันหนึ่งอันหนึ่งอันปูมาแล้วปูมาแล้ว
เอามา มา มา
มาแล้ว
เออ
มา
ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย
เขย่าเลยลูกอีกอันเดียวอันเดียว
จนกว่ามันตกถึงจะหยุด
อันเดียวครับ
ขยับไปเรื่อย
อีกนิดเดียวจะออกแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกปูโอ้ยปูลุ้นจัง
เอาสองตัว มาตัวไหนเอามาดู
โอ้โห
เอามาดูเลย
โอ้ย
เลข69กับ19 69กับ19เหนื่อยเลยเขย่า
เหนื่อยเลย
619 6 619เอา
เออ
รวย
เออ สวย
อาจารย์
ครับ
อาจารย์เลี้ยงเดี่ยวได้ไหม
ใช่